ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.จะว่าไปก็คล้ายกับการสนับสนุนแนวคิดเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแม้ว่าคณะกรรมาธิการยกร่างจะมีความเห็นให้เลือกผ่านสสเหมือนเดิมแต่ว่าขณะนี้ก็ยังเหลือคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าจะเลือกทางตรงหรือทางอ้อมก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญติดตามจากรายงานคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมครับ
มาตรา 46
รายงานการรวบรวมความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของสนช.
ประการแรกนะครับ ผมก็อยากจะเรียนว่าอยากให้เติมคำว่านั้นใช่ไหมครับ ว่าไง
ผ่านการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสามัญและวิสามัญ
โอเคครับ และประเด็นที่สองของท่านนะครับ
รวม 17 คณะ จะถูกนำส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญภายในวันที่ 19 ธันวาคมนี้
ฉะนั้นคณะกรรมาธิการทางด้านการเมือง
หนึ่งในข้อเสนอที่ถูกจับตามองและกำลังถูกตีความอย่างหลากหลาย
จึงได้พิจารณาการ สมัครรับเลือกตั้ง
คือข้อเสนอการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง
เห็นว่าคณะรัฐมนตรีนั้น ที่มาควรจะให้มีการ
ที่นำร่องโดยคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองของสปช.
สมัครรับเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรี
คล้ายจะได้รับการสนับสนุนจากสนช.
ซึ่ง
ด้วยข้อเสนอของคณะกรรมาธิการการเมืองของสนช.ที่มีแนวทางเดียวกัน โดยเสนอให้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี เพื่อให้ประชาชนเลือกในเบอร์เดียวกันทั้งคณะ ภายใต้กรอบคะแนนที่ได้ต้องเกินกว่า35%จึงถือว่าได้รับเลือกเป็นคณะรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศ
ในทางปฏิบัติที่ผ่านมานั้นอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารจะอยู่ในกลุ่มบุคคลเดียวกัน ฉะนั้นคณะกรรมาธิการทางด้านการเมือง จึงได้พิจารณา ให้เห็นว่าที่มาของคณะบริหารนั้นให้แยกจากฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเรามีความเห็นว่าคณะรัฐมนตรีนั้น ที่มาควรจะให้มีการสมัครรับเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรี ซึ่งรวมตัวกันตั้งเป็นคณะบุคคล และจัดทำรายละเอียดบัญชีรายชื่อซึ่งมีจำนวนไม่เกิน2 เท่า ของจำนวนคณะรัฐมนตรีที่จะกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
และแม้จะมีข้อเสนอจากสองฝ่าย คือสนช.และสปช.ที่เสนอให้เลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทางตรง แต่จนถึงขณะนี้ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยังคงเห็นต่างที่จะคงข้อเสนอเดิมไว้ นั่นคือการเลือกผ่านระบบรัฐสภาหรือการเลือกทางอ้อม ขณะที่วิปสปช.สรุปกรอบการประชุมพิจารณาข้อเสนอจากคณะกรรมาธิการปฏิรูปในแต่ละด้าน รวม 18 คณะของสปช.โดยแบ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผู้นำทางการเมืองและสถาบันการเมืองรวม 133 ประเด็น นิติธรรม ศาล และการตรวจสอบอำนาจของรัฐ 33 ประเด็น และการปฏิรูปรวมถึงการสร้างความปรองดอง 35 ประเด็น โดยเรียกประชุมพิจารณาข้อเสนอนี้ในวันที่ 15-17 ธันวาคมนี้ และเป็นที่คาดการณ์ว่าสมาชิกส่วนใหญ่น่าจะให้ความสนใจเรื่องการเมือง สถาบันการเมือง และการตรวจสอบอำนาจรัฐเป็นจำนวนมาก จึงกำหนดวันสุดท้ายของการประชุม ได้อภิปรายเฉพาะ 4 คณะ ที่ประกอบด้วย ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน และด้านการเมือง แต่2วันแรกอภิปรายเนื้อหาสาระของทั้ง 7 คณะให้แล้วเสร็จ ก่อนจะเปิดแถลงสรุป และยื่นให้คณะกรรมาธิการยกร่าง ภายในวันที่ 19 ธันวาคมเช่นกัน และแม้วันนี้แนวทางเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรง จะมีน้ำหนักมากขึ้น หลังจากที่มีการประสานเสียงจากทั้งสองสภา แต่ก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ยังมีข้อเสนอที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ จะต้องรับฟังอีก2ทาง นั่นคือครม.และคสช.ซึ่งคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าจะมีข้อสรุปออกมา แต่ท้ายสุด
แต่ว่าหลักการสำคัญจะตกไป
สิทธิ์ในการตัดสินใจเลือกแนวทางใดนั้น ยังเป็นอำนาจของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ การพิจารณาเสร็จเนี่ยต้องเห็นใจอย่างช่วงนี้
ด้วยกระแสว่า เลือกตรงอาจเป็นข้อเสนอ
ชัดๆแล้วก็
หรือจะถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับที่
ให้สภาเห็นชอบผมจึงต้องท้วงที่คณะกรรมาธิการ
20 กันแน่ แสนยากร สิงห์วีรธรรม ไทย PBS
นำเสนอได้
รายงาน
ไม่เกินเท่านั้น